สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกแบบทรงผมให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยมาตัดกับเรานะครับ ครั้งแรก ถ้าตัดครั้งแรกมันยังเดาใจกันไม่ถูกนะครับ ว่าจะชอบแบบสั้นไหมหรือชอบแบบยาวนะ ก็คนละครึ่งทางแล้วกันนะครับ ผมขึ้นเป็นเบอร์สามเอาแล้วกัน ไม่สั้นไม่ยาวมากนะ ผมเปิดทรงด้วยเบอร์สามนะฮะ เปิดทรงด้วยเบอร์สามมันจะค่อนข้างที่จะผิดพลาดยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันจะยาวนะครับ เวลาแก้ทรงมันแก้ง่ายนะครับ แต่ถ้าไปเปิดเบอร์หนึ่งเลย มันจะอาจจะสั้นเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้เส้นผมลูกค้าว่าเป็นผมหนาผมบางนะครับ ถ้าเปิดเบอร์หนึ่งคือขาวเลยนะฮะ แต่ถ้าผมหนาไม่เป็นไรนะครับ เปิดเบอร์หนึ่งก็ยังดูดำๆมีโตอยู่นะ ฐานเดิมลูกค้าน่าจะตัดทูบ็อกมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนทรงให้ให้กับลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าไม่เคยตัดกับเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แกอยากมาลองนะครับ มีเพื่อนแนะนำมา โอเคครับ ผมจัดให้แล้วก็เลยขอถ่ายวิดีโอเพื่อไว้โปรโมทร้านเลยแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับสำหรับช่างด้วยกันนะฮะ ต่อมาผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งโยกฟันเป็น หนึ่งจุดห้า สะบัดเชื่อมกับเบอร์สามเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงถ้าเรียกง่ายๆเลยนะครับ จะได้ไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษมันอาจจะเดี๋ยวจะงงๆกันนะครับสำหรับช่างใหม่ๆ ผมเรียกเป็นเปิดข้างเลยนะครับ คือมันง่ายดีนะครับ ลงเปิดข้างหลังทุยอย่างนี้นะครับ ไว้โจรนะครับ โจรก็จะใช้สักเบอร์หนึ่งนะฮะ โจรยกฟันขึ้นสุดแล้วก็ไถเบอร์หนึ่งนะนี่ครับ เป็นทรงทรงนี้คือเป็นทรงสำหรับร้านผมผมว่าเป็นทรงมาตรฐานมากเลยนะครับ คือตัดเข้ากับทุกคนเลยนะครับ ทรงนี้ ผมสังเกตดูนะฮะ ที่ผมเวลาลูกค้าบอกว่าให้ออกแบบให้ผมจะตัดทรงนี้เลยนะฮะ ผมว่ามันเข้าดีนะฮะ แต่ทรงเดิมเป็นทูบ็อกนะฮะ ลูกค้าคนนี้ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนทรงให้เป็นเปิดข้างนะฮะ เนี่ยเปิดข้างก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดข้างแล้วก็จะแบ่งประมาณครึ่งหูนะฮะ ด้านข้างก็จะสั้นกว่าด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะไว้ดำๆนะครับ นิดหนึ่งไว้โต ด้านข้างก็จะออกสั้นกว่านิดหนึ่งนี่นี่ให้มันเกณฑ์เป็นใบหูเป็นเป็นหลักนะครับ เปิดข้างก็จะแบ่งครึ่งจากหลังใบหูมาข้างหน้านี่ ด้านหลังก็จะทำทุยๆครับ ต่อมาผมก็จะกันขอบลูกค้าบอกว่าไว้จอนนะครับ ด้านบนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ เราคุยกันนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าให้ผมออกแบบให้ก็เลยจัดให้นะฮะ
จอนจะไว้ไหม
สำเนียงผมอาจจะ ฟังแล้วดูรู้สึกแปลกๆนะครับ พอดีผม เป็นคนแบบ คือสำเนียงยังไงผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับ พอดีเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ สำเนียงก็อาจจะแปลกนิดนึง พูดไทยก็อาจจะ ตกๆนิดนึงนะครับ ก็ทนฟังเอานะครับ น่าจะฟังได้อยู่เนาะ ช่าง ที่มาติดตามนะครับ มีทั้งต่างประเทศนะครับ ลาว เขมร อินโดมาเลทุก เยอะมากครับ ยุโรปก็มาครับ บางทีเขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่เขาเน้นการดูแล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ยุโรปก็จะเน้นเริ่ม ตัดรองทรงกันเยอะแล้วนะครับ จะไม่ค่อยเฟดแล้วนะฮะ ผมสังเกตนะครับ พวก นักกีฬานะครับ ฟุตบอลนะครับ ทางยุโรป ลองไปดูได้เลยนะครับ เริ่มจะไม่ค่อยมีงานเฟดแล้วนะครับ นักฟุตบอลดังๆนะฮะ ต่อมาด้านบนผมจะตัดแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าการจับกลีบส้มนะฮะ ผมว่าจับแบบนี้มันเก็บงานได้เร็วนะครับ ผมก็เลยชอบตัดแบบนี้นะฮะ ด้านบนจะเอาสั้นเอายาวก็อยู่ที่ลูกค้านะ หน้าผากค่อนข้างกว้างนิดหนึ่ง เป็นทรงที่ออกแบบให้ลูกค้านะครับ ฐานเดิมเป็นทูบ็อกนะครับ ลองดูนะครับ เปลี่ยนทรงแล้วจะ หน้าตาดี ขึ้นไหมครับ ถ้าหน้าตาดีขึ้นก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ หรือจะกลับมาใช้บริการอีกก็ได้นะครับ ดู หน้าช่าง ผมช่างค่อนข้างที่จะ ฟูซกมกมากครับ ช่าง ช่วงนี้ผมตัดยังไม่ได้นะครับ พอดีถ้าผมไปตัดปุ๊บฉีดน้ำไปมัน กลัวมันแผลผมยังไม่แห้งนะฮะ เดี๋ยวมันจะ ติดเชื้อนะฮะ อักเสบ ก็จะอันตรายก็เลยไว้ผม ตามธรรมชาติไปก่อนนะครับ ทนดูไปก่อนนะครับ ผมช่าง อาจจะซกมกนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ นี่ด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ สวัสดีครับ